ไก่กุ๊กไก่กุ๊ก
ดักเขาเลยเหรอเนี่ย
ผม
เล่นแรกเล่นเลยเล่นไปก่อนรอบแรกๆอ่ะยังไม่ตึงก็เล่นไป
ผม
ว่า
รันมอสยัง
รันแล้ว
โอเคครับเคลียร์มอสก่อนค่อยเล่นก็ได้
ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะ
เคลียร์ก่อน
พิซซ่าเคลียร์
เคลียร์
ปั้นไปแล้วไอ้เหี้ย น้ำตายเข้าไปเข้าไป
ในทีโอน็อก
เอาน้ำตายแล้ว โอ้ยไอ้เนี่ย
เคลียร์มอส
เออเลยดิ
เคลียร์
เปิดแท็ดดิ ต้องแพ้แล้ว โอ้ยอยู่ข้างกูอีก ข้างล่างแฮดเลย
จากเยลโล่ให้อยู่อะ
ตัวท้ายลง
แล้วกูแพ้ละไปเยลโล่ที โล
อ้าว
เจลโล่ ไอ้ล
กูเข้าไปเช็คเลยไอ้สัตว์
ลบ
ผมก็ทำเองครับ ผิดพลาดทางเทคนิคว่ะ
เอ้ยอะไรวะ
มันเห็นแบบหน้าจอมันแบบ มันไม่รู้นะถ้าแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยสปาปีคอนเนคเตอร์
ออกไปดิ
โอ้โหเขาขับไม่
เราต้องไป
เขาผ่านตลอดนะ
อันนี้คือรีคอมใช่ปะ
ใช่
ต้องเปิดมอสใหม่เปิดเกมใหม่แล้วก็เล่นเลย
มีคนอยู่แอดมิน
ทำอะไรที่ข้างล่างอ่ะ
ขึ้นมา
ที่มีติ้งตาย
สวยพี่ พีเตอร์แอดมินมีตัวหนึ่งนะ
ขวาพี่ไม่เสียว
มุมขวาตรงนี้ตรงปิง
ลองเบรก ลองก๊อปปี้อ่ะพี่
พี่โดน อยู่ไป
เจ็บแล้ว
เข้าเบรกไป
แบ็คล็อกไว้เลยตรงนั้นอ่ะ น่าจะมีคนวิ่งมาให้ยิง
พี่เบน
ตายเยอะก็ตาย มีตัวลองอาจจะลอง
เอาแบ็คไป
สวย ที่ไหน
เดียว
คอนเน็ก ซ้ายคอนเน็กลึกคอนเน็กลึก
ตาย
ไอ้คุ้ม
ใจคุ้มใจคุ้ม
ผมได้ยัง
เปิดแล้วนี่ก็แตกไฟได้แล้วนี่
เอาได้แล้วใช่ไหมล่ะ ตอบให้กูชื่นใจดิ
เออ
เอาได้แล้วครับพี่มาร์ค
เปิดสรุปคือได้มอสแล้วใช่ไหมมอสได้แล้ว
มีแข่งอีกตาปะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วเนี่ย 4-0 แล้วแต่มึงอยากเล่นมึงก็เข้ามาก่อน
ไปเลยไอ้ถ้าไม่มีหลักฐานก็ได้ไอ้สัตว์
แต่คิมก็ได้ผมรู้สึกผมทำงานเยอะไปผมอยากเล่นเกม
เอา สิ่งที่อยากเล่น
เฮ้ยเพิ่งปิดแฮนด์เลยห้องน้ำเฮ้ยได้ยินเสียงว่าเป็นมอสอ่ะ
ไม่เดี๋ยวตายตัวปิดแฮด
สออีลาพิซซ่าล่าสุดอีลาพิซซ่ ล่าสุด
ไม่มาหากูแล้วสูดู
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
อีล่าตายแล้วตาย
หน้ารถดำไปแล้วข่าวหรือเปล่าไม่รู้ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์มีอ่ะ
มันมีคนมาฮอลเวย์เนี่ยสัตว์
ต่อยแล้วดำ
เออเลยเยเกอร์ รถขาวรถขาว ไอ้ภูมิ
แค่มันเกิดยากทำไมวะ
เหลือ 50 50 50
แทนก่อนมีกล้องแทนไปเลยทำไปเลย
ไอ้
อยู่รถดำ รถดำอยู่
มาประตูพี่แม็กประตู
ประตูเฮ้ยประตูประตู
สวย
สวย
ไอ้ภูมิไอ้เหี้ยเออ
เมาส์มัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้ไม่ต้องเงียบๆดิ
อะไรไม่ใช่
กูเห็นไอ้เหี้ยความเออ่
อยู
กูเห็นสองตายไอ้นาย
สมาธิมึงจะถือปืนทำไมมึงก็ไปนั่งในห้องเดี๋ยว
มันก็โอ้
เงียบๆมึงเงียบๆดิ
มันเป็น AMG
มึงโทษ
เหี้ยจะมาแถบเขาเหี้ยโคตรเอ๋อ
ถ้ามันเป็น
ไอ้สัตว์แม่งเกือบแพ้ไอ้เหี้ย
ใครช่วยเลย น่ะ
ห้องน้ำชั้นไหนอะ
แต่ห้องน้ำเปล่า
คือตายใต้ล่างใต้ล่างคือตาย
อ๋อมันเล่น yellow เหี้ยโคตรน่ารักเลย
เฮ้ย บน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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบนไปแล้วบน
ยังอยู่ปะ
ไม่รู้หาย เสียงอยู่เสียงอยู่เสียงอยู่
ไปยังอยู่ ซ้าย
ของเขา kitchen มาแล้วของเขา kitchen มาแล้ว
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย
ไม่ติดตาย
ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย
เหี้ย มึงมาทำอะไรเนี่ย
อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เห็นป้ายเป็นกล้องเหรอวะอะไรวะ ยิงป้ายเฉย
เข้ากัน
คิดว่าเอล่าวาย ก็มันชอบมาตรงนั้นไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมเลยวะ
ไอ้เหี้ยมึงอะไรอ่ะ
โคตรหลอนอะ อะไร
แอช
ทำไมกูมองไม่เห็นใครเลยวะ
แอชอยู่สกายไลท์สกายไลท์เยลโล่ห้องน้ำโหดปะ
แอดมินเข้ามาแล้วมั้งเนี่ย แอดมินเข้าแล้วแอดมินเข้าแล้วแอดมินเข้าแล้วอยู่เบรกตัวหนึ่ง
มาห้องน้ำโหดมาห้องน้ำโหด
เขาหล่อใช่ไหม
โอ้ยวีซ่า
ปัดวีซ่า
วีซ่าตัวห้องน้ำตัวซีโอ
ไปเลยค่อยๆ
บนหัวมึงเลยภูมิ เออสวย
ลงละ มีแถวแอดมินระวังใจเย็น ได้ยินเสียง
อ้าวเหี้ยขึ้นมาแล้วเหลืองไอ้สัตว์
เหลืองเหลือง yellow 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 หนึ่ง
คุยเล่นกล้องอยู่สัตว์ timing
มันมี rotate เหรอ
เฮ้ยแอดมินเข้าแล้ว เสียงไอ้แค่นั้น
เออ
ไอ้ภูมิดูไอ้เมนวะ
โดดขึ้นมา
เออผมดูแอดมินอยู่นะแต่มันมา
โอเค
ไม่รู้อะ
แต่ระวัง long day นะ
โหยห้องน้ำตัว
เบรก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 ว่าไวเบรกปาด ping on ping โต๊ะยาวโต๊ะยาวโต๊ะยาว โต๊ะยาวตัน pushing on ping ยิงแบงแม่งเลย
บันได yellow บันได yellow
เจโลกับตัวยาวอ่ะ
ไปรอบละ
สวย
สไปรอบตัวหนึ่ง สองเลยสไปรอบสองเลยสไปรอบสองเลย ตัวยาวตัวหนึ่งสไปรอบหนึ่ง
ตัวยาวขวา
ช่วยกัน ping รัวๆหน่อยดิ
สวย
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 เนี่ยมึงแฮกอ่ะ
จีจีจี หนึ่งใช่ไหม
<laughs> ตัวไม่ข่าวไอ้เหี้ย
ตัวแม่งไอ้เหี้ยชุบอลูมิเนียม
เหมือนในการ์ตูนที่อะไรสักอย่าง
ไอโรบอท